เสาเพลิงหมุนเกิดจากลมหมุนวนเอาอากาศร้อนและก๊าซที่ลอยขึ้นจากกองไฟซึ่งสามารถติดไฟได้ พัดพาเอาควัน เศษขยะ เถ้าถ่าน และเปลวไฟลอยสูงขึ้นไปในอากาศ เกิดเป็นพายุไฟหมุนวน เป็นเกลียวตั้งสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า ซึ่งดูคล้ายกับพายุทอร์นาโด ทำให้บางครั้งปรากฏการณ์เสาเพลิงหมุนนี้ก็มักถูกเรียกว่าพายุทอร์นาโดไฟ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเสาเพลิงหมุนมักเกิดขึ้นในเหตุการณ์ไฟป่า เมื่อมีกระแสลมอุ่นมาปะทะเข้ากับไฟป่าที่กำลังมอดไหม้ อุณหภูมิของเสาเพลิงหมุนอาจสูงถึง 1,090 องศาเซลเซียส มีความสูงอยู่ที่ 10-50 เมตร กว้าง 2-3 เมตร และหมุนวนอยู่เป็นเวลาไม่นานเพียงไม่กี่นาที อย่างไรก็ตาม เสาเพลิงหมุนบางลูกก็อาจจะพัดวนสูงขึ้นไปได้มากกว่า 1 กิโลเมตร ด้วยความเร็วลมมากกว่า 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และหมุนเป็นเกลียวเพลิงพิโรธอยู่ได้นานถึงกว่า 20 นาที พลังความรุนแรงของเสาเพลิงหมุนสามารถถอนเอาต้นไม้สูงถึง